สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G มาเช่นเคยนะคะทุกคนในแต่ละคลิปได้นำเสนอเกี่ยวกับสายพันธุ์ของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แต่ละสายพันธุ์ วันนี้ป้าจอยเกษตร 5G ได้นำคลิปเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สายพันธุ์ไพโอเนียมาให้พี่น้องของเราได้รับชมกันนะคะ ว่าสายพันธุ์นี้จะดีแค่ไหน นี่คือสายพันธุ์ของไพโอเนียค่ะทุกคน แต่ละสายพันธุ์ป้าจอยเกษตร 5G ได้ลงคลิปให้พี่น้องของเราไปศึกษาในช่องนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อายุเก็บเกี่ยวของไพโอเนียก็จะเท่าๆกันกับสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็จะคล้ายๆกัน แต่ GT 200 ยกเว้น GT 200 นะคะ ทุกคนสายพันธุ์ GT 200 นี้ อายุเก็บเกี่ยวเขาจะอยู่ที่ 95 วัน คือเขาจะอายุสั้นกว่า สายพันธุ์อื่นๆนะสำหรับไพโอเนียนี้เราจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 105 วันเช่นกันค่ะทุกคน แต่ในข้างถุงในข้าง สายพันธุ์ของเขาทางบริษัทเขาเน้นว่าให้เก็บเกี่ยวอยู่ที่ 120 วันเนาะไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายพันธุ์ไหนก็ตาม แต่ทางเราได้เก็บเกี่ยวไป 105 วันค่ะทุกคน ความชื้น พี่น้องของเรามาดูผลงานของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแนะนำเกี่ยวกับความชื้นว่าจะได้เท่าไหร่ ราคาจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปขายค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของสายพันธุ์ไพโอเนียของเรานะคะ ฝักใหญ่ฝักยาวด้วยค่ะทุกคน วิธีการปลูกของเขา แปลงนี้เขาจะปลูกอยู่ในสลับกับสวนทุเรียนของเขานี่ค่ะ ระยะประมาณของฝักของเขาใหญ่มากๆค่ะทุกคนไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ ป้าจอยไม่เคยปลูกสายพันธุ์นี้เลยค่ะทุกคนเพิ่งจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก เดี๋ยวป้าจอยจะลองดูนะคะ แปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคน พอดี เพื่อนบ้านข้างๆบ้านเขา ได้ปลูกสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ทดลองเขาปลูกแค่1 ไร่เท่านั้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ช่วงระยะที่แรกเริ่มปลูกป้าจอยยังไม่ได้ถ่ายทอดให้ดู พอดีเขาเก็บเกี่ยว ถึงวันเก็บเกี่ยวป้าจอยก็เลยได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องของเราได้รับรู้ถึงสายพันธุ์นี้นะคะ ทุกคนไพโอเนียนะคะ ทุกท่าน การดูแลของเขาก็จะเหมือนกันกับสายพันธุ์อื่นๆ คือการพ่นสารกำจัดหนอนพ่นสารกำจัดวัชพืช ฉีดพ่นด้วยปุ๋ยเกล็ด สำหรับปุ๋ยเกล็ดที่เราฉีดพ่นนี้เราจะใช้ไม่แพงค่ะทุกคนกิโลกรัมละ 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่น้องของเราถ้าอยากรู้เกี่ยวกับ วิธีการบำรุงวิธีการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเม้นใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าย้อนหลังไปดูคลิปของป้าจอยเกษตร 5G ย้อนหลังได้นะคะคำว่าย้อนหลังบางท่านอาจจะ ไม่รู้ป้าจอยจะบอกว่ากดไปที่โปรไฟล์ดอกบัวสีชมพู แล้วก็มีคำว่าวิดีโอ พี่น้องของเรากดตรงคำว่าวิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ จะเจอทุกคลิปค่ะทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะเจอทุกๆสายพันธุ์วิธีการทำโน่นนี่นั่นมีหมดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะไพโอเนียของเรานะคะทุกคน ไพโอเนียนะคะ วิธีการปลูกของเขาจะปลูกประมาณ 25 เซนติเมตร ความถี่ของเขานะคะ เมล็ดใหญ่มากค่ะทุกคน เมล็ดเขาจะลึกแกนเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องของเราดูนะคะป้าจอยได้หักให้พี่น้องของเราดูแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้แทบทุกต้นเลยค่ะทุกคน แต่ก็มีบางต้นที่เขาเกิดถี่นะเขาก็จะฝักเล็กเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ระดับนี้เขาเกิดประมาณ 25-30 เซนติเมตรนะคะ บางครั้งเขาก็จะมี2ฝักด้วยกันแต่ไม่เสมอไปค่ะทุกคน ดูของเรานะคะ พื้นที่นี้จะห่างหน่อยเพราะว่าเขาจะปลูก ทุเรียนนะคะ พื้นที่นี้เขาจะปลูกทุเรียนด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าระยะห่างของต้นทุเรียนนี้ก็จะประมาณ ข้างซ้ายข้างขวาก็จะประมาณเมตรหนึ่ง มันจะทำให้แสงแดดได้ส่องถึงทั่วแปลงของเรา อาจจะเป็นไปได้ที่ข้าวโพดของเราฝักใหญ่นะ เพราะว่าช่วงข้างๆต้นของเราจะไม่ค่อยถี่ อากาศเขาก็จะถ่ายเทได้สะดวกนะคะ นี่เดี๋ยวป้าจอยแกะให้ดูนะคะ ทุกคน จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สายพันธุ์ของไพโอเนียค่ะทุกคน ปลูกทดลองแค่1ไร่เองนะคะ นี่ค่ะทุกคน เมล็ดของเขาก็จะเต็มแบบนี้นะคะ ป้าจอยเกษตร 5G ได้ ถ่ายทอดให้พี่น้องของเราได้ศึกษาแล้วนะคะ ให้เลือกดูว่าพี่น้องของเรา เหมาะกับสายพันธุ์ไหนชอบสายพันธุ์ไหนนะคะสำหรับไพโอเนียนี้เหมาะสำหรับทุกสภาพพื้นดินค่ะทุกคน ต้นของเขาก็จะแข็งแรง ช่วงระยะแรกเริ่มป้าจอยคิดว่าไม่น่าจะได้ถึงขนาดนี้ค่ะทุกคนไม่น่าจะฝักใหญ่ถึงขนาดนี้ เพราะว่าต้นเขาเล็กมาก พอช่วงอายุประมาณ1เดือน เขาจะเจริญเติบโตได้เร็วที่สุดค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ช่วงอายุ1เดือนเราจะใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะข้าวโพดนี้เขาจะชอบปุ๋ยยูเรียค่ะ สำหรับปุ๋ยรองพื้นนี้เราจะใช้เป็นสูตร 16 20 0 นะคะทุกคนรองพื้นช่วงที่เราปลูกข้าวโพดไปแล้วก็รองพื้นไปด้วยนะคะ เราไม่ได้โฆษณาให้บริษัทปุ๋ยไม่ได้โฆษณาให้บริษัทเมล็ดพันธุ์นะคะ ทุกคนสังเกตดูว่าแต่ละคลิปที่ป้าจอยลงป้าจอยจะไม่ซ้ำในแต่ละสายพันธุ์ป้าจอยจะลงในช่วงที่เราได้ ทำประสบผลสำเร็จมาแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องของเราสำหรับมือใหม่อาจจะสนใจ แต่สำหรับผู้ที่เก่งเรื่องการทำข้าวโพดเขาก็จะทำของเขาไป นี่คือป้าจอยได้ถ่ายทอดให้สำหรับผู้ที่ มือใหม่ที่คิดเริ่มจะทำข้าวโพดนะคะ ทุกคนมีพี่น้องของเรามาเมนใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าทำไป40ไร่ขาดทุนไปแสนกว่าบาท อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดคิดจะทำข้าวโพดไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้หลักการนะคะทุกคน และในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ที่คิดจะทำเหมือนกันค่ะทุกท่าน พี่น้องของเราดูคลิปของป้าจอยก่อนแต่เริ่มปลูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีทำวิธีบำรุง วิธีปลูก วิธีกำจัดหนอน คือเราต้องมีองค์ประกอบที่พร้อมนะคะ ทุกคนพร้อมในการดูแล พร้อมในการใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ใจเราพร้อม เรารู้หลักการไม่มีวันขาดทุนแน่นอนค่ะป้าจอยทำเกษตรมาปลูกข้าวโพดมายังไม่ขาดทุนเลยสักครั้งหนึ่ง จะขาดทุนก็ต่อเมื่อมีพายุลมแรงทำให้ข้าวโพดของเราหักโค่นนั่นตัวนั้นขาดทุนแน่นอนค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ามาขาดทุนในช่วงที่ทำข้าวโพดไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่ค่ะทุกคน พี่น้องของเราสามารถไปดูคลิปของป้าจอยได้นะคะสำหรับมือใหม่ผู้ที่หาข้อมูล ไม่มีใครบอก ไม่มีใครแนะนำให้เราทำแบบเต็มฉบับหรอกค่ะพี่น้องของเรามีป้าจอยนี่แหละที่ถ่ายทอดออกมาในความรู้สึกที่ความเป็นจริง อยากให้พี่น้องของเราได้รับรู้ถึงการทำไร่ข้าวโพดของเรานะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องของเราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ของไพโอเนียแล้วนะคะ ทุกคนขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะป้าจอยเกษตร 5G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้ว ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆ ในการทำไร่ข้าวโพดของเรานะคะป้าจอยเกษตร 5G หวังว่าทุกท่านคงได้รับความสุข ความรู้ในการทำคลิปนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ